สิบเก้า ตุลา ซึ่งวันนั้นผมมาแจกไว้สิบแผ่น แล้วก็ทางพี่วิเชียรบอกเอ๊ะถ้าเกิดว่าให้สิบแผ่นทางนี้ห้าแผ่นฝั่งนู้นห้าแผ่นอีกคนที่เหลือก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลย วันนี้นำมาสี่ร้อยแผ่น สี่ร้อยแผ่นแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ที่นี่ไม่ทราบว่าพี่วิเชียร อยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบนะครับพี่น้องจะได้ไปรับได้แจกจ่ายหรือจำหน่ายหรืออะไรผมไม่รู้แต่ว่าเงินจำนวนหนึ่งทั้งหมดเลยไม่ใช่เงินจำนวนหนึ่งเงินทั้งหมดที่จำหน่ายเนี่ยจะมาจัดเวทีหลังจากที่เราต่อสู้ให้เกิดความสงบและความสันติให้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วเราจะมาเลี้ยงฉลองเราจะมาฉลองความสำเร็จกันที่นี่นะครับเงินจำนวนนี้นะครับ
ครับพี่น้องครับเรื่องซีดีเนี่ยนะครับวันนี้คุณไก่ได้ไป ใช้เครื่องก๊อปปี้ปั๊มพิมพ์เยอะๆนะครับ ต้นทุนแผ่นละเจ็ดบาทนะครับ จริงๆที่เราจัดงานเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ อาหารก็มีคนเอามานะครับที่จริงเราอยู่สองชั่วโมงอาหารแทบจะไม่ต้องแต่ก็ด้วยแรงศรัทธาก็อยากจะมาก็มาเผื่อพวกเราใช่ไหมครับ น้ำก็มีคนเอามาเครื่องเสียงก็มีคนเอามาให้ เกือบจะไม่ต้องใช้เงินนะครับแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างค่าธงบ้างค่าทำป้ายบ้างนะครับ
ครับ
คือค่าใช้จ่ายเหล่านี้เราจะเอามาจากไหนก็มาจาก มีคนบริจาคทั้งที่เราไม่ต้องการบริจาค ไม่ได้ไม่ได้เปิดรับนะครับจะสังเกตว่าบนเวทีจะไม่มีการประกาศเรื่องรับบริจาคเงินเลยนะครับ ก็ยังมีคนบริจาคเงินอยู่ที่นู่นอยู่บ้างเล็กน้อยเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับซีดีเนี่ยบริจาคยี่สิบบาทก็ซีดีไปแผ่นหนึ่ง ดีไหมครับ ที่นี่ก็จะเหลือเงินสิบสามบาทเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆไม่ต้องใช้เงินมากนะครับเพราะว่าของเราทุกอย่างเรามารวมกันด้วยด้วยใจใช่ไหมครับ ทุกคนมาด้วยใจนะครับ ไหนๆได้ขึ้นเวทีมาแล้วเนี่ยที่จริงแล้ววันนี้ไม่มีโปรแกรมจะขึ้น นะครับขออนุญาตพี่น้องนิดนึง วันที่ห้าเป็นวันสำคัญ ผมอยากจะปรึกษาเลยนะครับว่าทุกคนเอาเทียนมาคนละเล่มได้ไหมครับ วันนั้นเราอยากจะร้องเพลงสดุดีมหาราชาโดยจุดเทียนดีไหมครับ เพราะเป็นวันพิเศษใช่ไหมครับ นะครับแล้วเมื่อวานนี้มีใครไม่ทราบมาปรึกษาผมว่าจะจะทำบุญที่วัดท่านไปจัดโปรแกรมมาแล้วมาแจ้งเวทีนี้ให้เวทีประกาศให้นะครับเพราะว่าคนที่ทำงานตรงนี้ทุกคนจะต้องออกไปทำงานซึ่งหนาแน่นอยู่แล้วถ้าใครอาสาจะทำอะไรแม้กระทั่งทางทางมุสลิมอยากจะจัดอะไรนะครับในวันวันที่ห้าท่านก็คิดมาแล้วอยากให้ประชาสัมพันธ์มาใช้เวทีนี้ประชาสัมพันธ์นะครับจะได้ประโยชน์ ไปทั้งทุกๆฝ่ายด้วยกันนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าคิดจะทำเป็นเรื่องดีทั้งสิ้น เราจะทำเพื่อในหลวงนะครับ แล้วก็ที่ผมประชาสัมพันธ์ไปว่า